สวัสดียามค่ำคืนครับผม ยามเย็น โอ้ เสี่ยมิม ขอสามช่าหน่อยครับ ลั่นทุ่งเลย แท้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 เนี่ย จารย์เท่รีบหน่อย รีบหน่อย โอ้โห ขับช้าอย่างกะเต่า แมคโครทำไมขับช้าอย่างเลยอะ ได้เตรนี่ก็บีบกันจัง <laughs> ย้ายตอนค่ำเลยครับผม ไป ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน <laughs> โอ้ แซ่บหมู มืดๆ ค่ำๆ อีกแล้วครับ วันเดียวเสร็จ <laughs> วันเดียวย้ายครับ เอ้า ย้ายก็ย้าย ย้ายมืดค่ำอีกแล้ว อะไร ไหนไหน โชว์ไฟหน่อยดิ โชว์ไฟหน่อย โชว์ไฟหน่อย เดี๋ยวมาดูไฟฮีงหน่อยครับ โอ้โห เฮ้ย คันนั้นอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ย ฮีง คันนั้นอะไรอ่ะ โอ้โห ไฟอะไรอ่ะ เนาะ ดูไฟเราสิ โอ้โห ดู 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 ดูคันนี้ ดูคันนี้ อะไรเนี่ย ไฟอะไรอ่ะ โอ้โห แสบตาวะ แสบตาสปอตไลท์แก ไปพัด เดี๋ยวเอาอันนั้นออกให้นะ อุ้ย ฮัลโหลพ่อ นี่กำลังย้ายรถ อันไหน เอ้า ก็มีแต่ย้ายไปพุ้นล่ะ แล้วก็ไปนอนพุ้น ย้ายก่อน ใช่ เห็นแล้วกำลังย้ายแมคโคร เออ
เนี่ย
ว่าตะตุงโทรถาม ว่า ย้ายรถแล้วบ่ ไป บัส เอาไม้ออกนำ บัส ไม้ออกนำ เอา
เอาเดี๋ยวถือว่าแห่งที่ดีเขาว่า
ยัง
พ่อไปไฟหกล้อ
ฮะ
ไฟหกล้อพ่อยังไง
ไปยัง จะซื้อ เอาอีก
เออ เดี๋ยวบอกตัวแกซื้อมาติดอีกหกล้อ
เออ จัดไป
แมคโครก็ต้องใส่
<laughs> แมคโครต้องใส่ น้อยใจ
ขอมา 2 เดือนแล้วเนาะ
<laughs> ได้แต่หกล้อ ไป ค่ำคืนนี้ย้ายรถครับ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอยู่นู่นเลยครับ ค่ำๆ มืดๆ อย่างนี้แหละ นี่ครับ
มันรอยังครับ
ถึงแล้ว โอ้ คือมืดแท้วะ โอ้ ต้องฝีมือครับ ลงตอนคืนนะ ตาต้องดีครับ เห็นบ่ล่ะ เพิ่นเอิ้น ขาทางพุ้นน่ะ เดี๋ยวบาด เฮายกก่อน เอา โอ้โห อันตรายครับ ไปหาหม่องจอด บาด ไปเอารถไถมาไป ฮะ ฮะ ไป ไปละ เอารถไถมา ดับเครื่องได้ปะ